วิ่งเข้าเรือไปแล้ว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 โดนไหมครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วจับนี่ยกขึ้นอึ๊บ บัดนี้ ขึ้นได้แล้วพี่น้องเลย สวัสดียามเช้าครับอยู่ที่กลางอ่างซับปะดูนะครับผมวันนี้เอาเรือบันไดมายิงปลากรายแต่เช้าเลยแต่ว่า ลมแรงแต่เช้านะดูพยากรณ์บอกไม่มีลมไม่แรงเท่าไหร่เดี๋ยวนี้แต่มาวันนี้ <laughs> ลมซัดแต่เช้าเลยดูหลังข้างหลังผมนี่เห็นไหม ลมมันจะมาจากทางนี้นะครับ ผมก็เลยมาหลบลมอยู่ ผักตบนี่ เดี๋ยวนั่งดูปลาก่อนเดี๋ยวกินข้าวก่อนพี่น้องเดี๋ยวหาดูปลาแล้วก็ถ้ามันขึ้นตรงไหนเดี๋ยว จะพายเข้าไปหามัน วันนี้มาหายิงปลากรายครับแล้วก็ปลาสวายเมื่อวาน มายิงสวายขาดไปตัวนึงแล้วก็ไม่โดน2ตัววันนี้จะมาแก้มือ จัดไปครับบิ๊กหวายใหญ่ๆเลยจัดไปมือนี้ ดูบรรยากาศยามเช้านะครับพระอาทิตย์ขึ้นแต่เช้าเลย6 โมงเช้านั่นนี่6 โมงเช้า โอ้แดดอะไรแต่เช้าเลยลมกันแรง พายหนีเข้าคลองหลบลม ข้างนอกลมแรงแล้วก็ปลาไม่ค่อยขึ้นเดี๋ยวมาสำรวจดูในคลองดู จะมีตัวขึ้นหรือเปล่า ลมนิ่งแล้วพี่น้อง มองไปด้านนอกลมนิ่งแล้วเมื่อกี้โอ้โหคลื่นยังแรง หนีเข้ามาอยู่ในคลองขึ้นมาอยู่ในคลองก็ ไม่มีปลาขึ้นเลยนะเงียบปิดเลยพี่น้อง เดี๋ยวออกไปข้างนอกดีกว่าพี่น้อง หาดูปลากรายข้างนอกดีกว่าข้างในนี่เงียบปิดเลย ไปแล้วครับไปแล้ว โดนอยู่โดนอยู่หมู ไปแล้วโอ้ยวิ่ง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 พี่น้อง วิ่งเข้าเรือไปแล้ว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 โอ้ยมันตกใจมันยังไม่รู้ว่ามันโดนยิงเมื่อกี้นะมันเงียบเลยผมนึกว่าไม่โดนโอ้ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดกล้องเลยพี่น้องเลยขึ้นมานั่งดูปลา มันขึ้นแล้วมัน ไม่จิบน้ำแม่โม มันเหมือนมันเห็นผมอะ พอมันขึ้นมาแล้วมันหักลงแล้วมันก็เห็นขาววาบอยู่ ยิงไปเงียบปิดนี่ นึกว่าไม่โดนนะ <laughs> อะไร กำลังเล่นปลาอยู่มันรีบมันเริ่มอะไร โอ้คนนี่เนาะ อยู่ไปนู่นแล้วครับพี่น้อง คนละตัวเมื่อกี้น่ะ นู่นน่ะเหี้ยขึ้นโชว์ด้วยเห็นไหมล่ะ เอามายกเอาดิ จะไม่ลงเนี่ยจะอยู่นี่แหละจะถ่ายคลิป <laughs> ให้โมมาเอาปลาเลย <laughs> วันนี้ก็พายเรือเก็บปลานี่วันนี้ก็พายเรือเก็บปลาอีกเนี่ย เก๋ว
เต็มลำไหมนะโอ้ตัวน้อย
ตัวไม่ใหญ่ โดนช่วงท้องนิดนึง แต่ตรงกลางโดนกลางอยู่ อย่าชนเรือบันไดนะเดี๋ยวเรือบันไดล้มนะ
โอ้ยลูกป๋า
เอ้ยลูกปลา นี่ ไปจกอะไรข้างในล่ะจกแค่ตรงนั้นพอนี่คนเก็บปลานะครับยิงปลาแล้วก็เรียกมาเก็บปลา <laughs> เขาเรียกอะไรเด็กเก็บปลา
ถูกซะด้วยสิถูกเวลา
<laughs> จัดไป โอเคแล้วพี่น้องก็ขึ้นเรือเรียบร้อยนะครับได้ตัวแรกนะครับ วันนี้นัดแรกได้ตัวนะครับจัดไปครับให้โมเก็บไปเลย ลมแรงมากเลยพี่น้องสมอถอน เดือดเลยน้ำ สมอถอนไหลไปตามลมแล้ว ปล่อยมันไหลไป เห็น วานขึ้นอยู่ มันมีตัวขึ้นอยู่ชายป่าผักตบนี่แหละ ไม่รู้ว่าเป็นปลาสวายหรือว่ามันเป็นปลากายนะ เราลุ้นดูกันครับพี่น้อง มันเป็นสวายนะพี่น้อง เมื่อกี้มันอยู่ขึ้นช่องข้างในนั่น ลองลุ้นดูกัน มันจะมาขึ้นข้างนอกไหมหรือว่ามันจะขึ้นข้างในนู่นเดิม จะได้ลั่นไหมนะครับสวาย มาแก้มือสวายสักหน่อยวันนี้ โดนไหมครับ โดนไหมครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับได้จัดจริงๆครับ เฮ้ยโดนไหมเนี่ย มันสายวิ่งอยู่เมื่อกี้นะ ไม่ถูกกู มันสายวิ่งก็ยืดๆนึกว่าถูกไม่ใช่พี่น้อง ได้ยิงจริงๆพี่น้อง มันทำไมไม่ถูกวะ ปวดแล้วนะ เตรียม อันนี้แล้วนะเมื่อกี้เห็นสายวิ่งไปยืบที่จริงมันน้ำมันลึกแล้วลูกดอกมันตกลงไป เห็นสายมันวิ่งไปนึกว่าโดนปลาโอ้ย เกือบหมาแล้วพี่น้องเอ้ยบิ๊กไวตัวบักใหญ่อะ เสียดายมากเลยพี่น้องเลย อุตส่าห์ดักตั้งนานนะ ขึ้นมาจนได้ครับ โอ้ว่าแล้วมันต้องเป็นสวายว่ะ โอ้อย่างใหญ่อะเสียดาย ไปหายิงปลากายดีกว่าครับโอ้โหนานมากนะกว่าจะขึ้นนะ20 นาทีด้วยนะ กันเลย ตัวไม่ใหญ่ครับไม่ลั่นครับ มีตัวนึงขึ้นตรงนี้ คอยดูว่ามันจะขึ้นท่าไหน ขึ้นมาสองรอบแล้วนะ มันขึ้นแล้วหันท้องให้ผมนะผมไม่ยิงมัน เดี๋ยวรอดูถ้ารอบนี้มันขึ้นให้ท้องอีกเดี๋ยวเอาเรือ ขยับไปฝั่ง มันจะขึ้นอยู่ประมาณปลายฝั่ง ตรงเนี้ย15 เมตรได้ <coughs> ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวน้อยนะ จะมีตัวนึงตัวขาวใหญ่กว่านี้นะ ยังไม่ยิงนะไม่ใช่เป้าหมาย มาจากไหนอีกตัวเนี้ย <laughs> ตกใจหมดเลย ตกใจ ขึ้นมาใกล้ๆเลย โดนครับไปแล้วครับ ดึงไปครับดึงไปแล้วครับดึงไปแล้ว ล้างไว้ล้างไว้หน่อย สวยๆเลยนะตัวนี้ มา
<laughs>
โดนหัวว่ะโอ้เขา เหงือก บาดสายพีอีขาดไปเนาะ โอ้ ดึงเต็มหัวเลย เต็มหัวเลย ยกขึ้นโหลด <laughs> ตัวไม่ใหญ่ครับ ก็ได้แต้มนะ สวยๆครับผมพี่น้อง มีผลงานอีกแล้วนะครับจัดไปครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจเอกไดวิ่งด้วยนะครับสนับสนุนเอกไดวิ่งได้นะครับนี่ซื้อแว่นตาโซสปอร์ต เดนออโต้ของเอกไดวิ่งได้นะครับโทรมาสั่งซื้อได้ 088-4597467 นะครับมีบริการส่งทั่วไทย จัดไปครับพี่น้องขอบคุณล่วงหน้าครับผม เดี๋ยวจอบดูสวายตรงนี้อีกนะครับผมเห็นมันขึ้นอีกรอบ แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะเพราะว่าปลามันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่มัน โดนบิ๊กหวายพี่น้อง โดนบิ๊กหวาย เดี๋ยว โอ้โห ลืมมากล้องขึ้นไปพี่น้อง มันผุดขึ้นมาบุ้มยิงลงไปโดนเฉยเลย รีบลงมาเอาไอ้ลูกบอล ของสายลงไปเลยครับพี่น้อง วิ่งลงไปแล้ว เอาจนได้ครับวันนี้ มาลุ้นดูกันครับ เอาจนได้ครับมาตามหาบิ๊กหวายครับวันนี้เอาจนได้ครับพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มา ใจเย็นครับใจเย็นครับ แถวนี้มีแต่สาหร่ายครับไม่มีต้นไม้ลาบ ค่อยๆเล่นไป มันเป็นบ่อลึกอยู่ตรงนี้ ปล่อยมันวิ่งเหนื่อยกัน แสบมือแล้วครับแสบมือแล้วครับได้แสบมือแล้วครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยครับ ไปแล้ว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  แสบมือครับแสบมือครับ รับชมกันอยู่ที่ไหนคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับพี่น้อง ที่ไหนมีปลาขึ้นดีๆ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวเอกวิ่งไปหานะครับไหนมีหมายเด็ดๆนะครับ แต่ถ้าใครกลัวหมายแตกอย่าทักมานะครับ เพราะว่าผมไปนี่หมายแตกแน่นอนนะครับ คนหวงหมายนี่ไม่ต้องคุยกันเลย นู่นน่ะปลาอยู่นู่นเหรอ เฮ้ย เฮ้ยปลาอยู่นู่นวะ มันพันอะไรไม่รู้ตรงนี้พี่น้อง นู่นน่ะเห็นหัวด้วยเนาะ เดี๋ยว
<laughs>
เนี่ยปลาขึ้นแล้วโอ้ นึกว่ามันพันอยู่ตรงนี้พี่น้องไม่ใช่ โผล่ขึ้นมาลูกโผล่ขึ้นมา ขอซ้ำหน่อยขอซ้ำหน่อย อย่าฟ้าไปอย่าฟ้าไป โอ้นู่นนะนู่นนะ โผล่ขึ้นมาหน่อยลูก โผล่ขึ้นมาหน่อย โผล่ขึ้นมาดูลูก มันติดอะไรไม่รู้นะตรงเนี้ยพี่น้อง โอ้เดี๋ยว โอเค ซ้ำนัดที่สองครับพี่น้อง โดนไหมนะ มันคือไม่วิ่งจังไรเลย โอ้สายอันนี้คือวิ่งคักแท้ เฮ้ย โดนไหมนะ โอ้ งานเข้าแล้ว ซ้ำไปโดนไหมเนี่ย วิ่งออกอย่างเดียวเลยคันนี้ มันหันหลังให้น่ะเมื่อกี้น่ะซ้ำอ่ะจังหวะซ้ำอ่ะ ปลามันหันตรงแนวตรงเลย แต่ยิงไปเหมือนมันจะโดนอยู่นะแล้วมันทำไมสายมันไม่วิ่งเลย หรือว่ามันหย่อนตรงนี้ เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ อะไรวะ ซ้ำไม่โดนอ่ะ โอ้ไม่โดนอีกแล้วเลย ผม อะไรของผมวะเนี่ยพี่น้องเลย ซ้ำปลาสองทีไม่โดนสักทีเลยเหรอ เฮ้ย โดนอยู่ โดนนะครับโดน โดน <laughs> โอ้คิดว่าไม่โดน โดนไหมน่ะหรือว่าสายไปพัน ลูกดอก โอ้โหพี่น้อง มาแล้วครับบิ๊กหวายครับ โอ้โดนโดนโดน เข้ากลางลำอยู่ โอ้โดนหางบัดแรกอ่ะพี่น้อง เห็นไหม เข้ากลางลำโอเคโอ้โหโดนหางนิดเดียวน่ะ เห็นหรือยังโอ้ ขาวมันจะหมานน่ะพี่น้องนี่ขาวมันจะหมานน่ะแบบนี้แหละองเท บิ๊กหวายครับ พี่น้อง ยังใหญ่เลย โอ้โหพี่น้องเลย โอเคพี่น้องเลย จับได้แล้วคันนี้ ดูลูกแรกดูลูกแรกพี่น้องเห็นไหม <laughs> ยิงโคตรแม่นนะยิงแบบนี้ยิงแบบไม่ต้องให้เสียเนื้อไง <laughs> เมื่อกี้มันยืนต่ำเกิน เดี๋ยวขึ้นยองอยู่บนบันไดนี่ จับหางยกขึ้นเหมือนเดิม หนึ่งสองสาม โอ้ โห เอาหัวมันขึ้นดีกว่าพี่น้องทุลักทุเลคัก โอ้ไม่เคยเอาปลายากขนาดนี้สักที ไหนหันหัวขึ้นมาดิ สมอโยนเลยก่อนนะ ขึ้นมาวางไว้นี่ก่อนนะก่อนเนาะ เสีย นี่พี่น้อง ซ้ำบาทแรก <laughs> ไม่โดนถากมันไปเฉยเลยโอ้ดีมันไม่ขาดไปอะ ตัวยังใหญ่ไหม พี่น้องเอ้ย สั่นเบิด เอาขึ้นบ่ได้เดี๋ยว จะเอาขึ้นยังไง เราต้องเอาหัวมันขึ้นนะมันจะเอาขึ้นง่ายหน่อย ติดเหงือกอีก จับนี่ได้ไหม จับนี่ยกขึ้นอึ๊บ บัดนี้ ขึ้นได้แล้วพี่น้องเลย โอ้ โหหมดแรงเลยพี่น้องเลย เล่นนานมากโอ้ จะเป็นลม โอ้ ตัวนี้มี20-30นู่นแหละมั้งตัวนี้พี่น้องเอ้ยใหญ่จริง โอ้ดูพี่น้องเอ้ย ว้าว เมื่อเช้านี่ก็ ยิงไม่โดน รุ่นนี้แหละประมาณนี้แหละรุ่นเดียวกันเลยแหละมาตอนบ่ายนี่ปุ๊บบุ้มลงไปผมยิงตามลงไปโดนหาง <laughs> ละใจโอ้โดนหางเดียวได้ตัว สุดยอดพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยครับหมานคักมือเนี่ยของใหญ่ มาตามล่าของใหญ่ สำเร็จภารกิจแล้วพี่น้องของเราใหญ่มากพี่น้องเอ้ย โคตรบิ๊กหวายเลยนะ เต็มถังกันเลยทีเดียวพี่น้อง โอ้ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเอาเถอะครับ ล้นถังไว้นี่ ใส่ไม่ได้วันนี้หมานนะถือว่าหมานเลยแหละยิงไป4ได้3นะ พลาดสวายใหญ่ตัวหนึ่งแค่นั้นนะครับได้ยิงแค่4นัดนะ ก็แวะเอาปลากายมาให้พี่ลี่นะครับก็แบ่งกันไปกินพอได้ลาบแล้วเนาะ <laughs> จัดไปครับเดี๋ยวเอาปลาสวายกลับบ้านตัวเดียวแจ๋ว ยก ยืนขึ้นไปตรง นิ่งนิ่งไว้ มา
เอา ไปถึง30ได้ไงวะ
ไม่ถึงว่ะ ล็อกไหมล็อกไหมนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
ปลอดภัย
ประมาณ21กิโลพี่น้องนี่แหละ
พ่อล้างตัวมา
มันไม่ล็อกสักทีว่ะมันสั่น <laughs> พอละ
พ่อล้าง
โอเค